ใต้แป้น Story หลังจากที่เมื่อวานผมโพสต์บอกไปนะครับว่าผมไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ได้แค่นอนป่วยอยู่เฉยๆนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรทำนะระหว่างพักฟื้นเนี่ยผมก็เลื่อนทีวีดูไปเรื่อยนะหาคอนเทนต์ใน Netflix ดูก็ไม่รู้จะดูอะไรหา YouTube ดูเลื่อนดูอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะดูนะครับสุดท้ายแล้วผมไปเจอนี่ครับ เอ็น บี เอ All-Star Game ปี สองพันหนึ่ง ผมมาเคยดูแล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยลำบากมากๆอยากจะเล่าเท้าความไปถึงคนสมัยก่อนนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยลำบากกว่าสมัยนี้เยอะมาก สมัยก่อนเนี่ยกว่าจะดู เอ็น บี เอ All-Star กันได้นะครับเราเนี่ยเฝ้ารอเลยว่าเฮ้ยอยากดูอ่ะ เอ็น บี เอ All-Star มันจะแข่งประมาณวันจันทร์เนี่ยแหละแล้วก็เราจะต้องหาทางดูให้ได้จะต้องไปหาทีวีแอบเปิดดูในโรงเรียนหรือว่าบางคนเนี่ยก็โดดเรียนเลยเพราะว่า เอ็น บี เอ All-Star Game ในสมัยก่อนเนี่ยมันสนุกจริงๆมันฉายในช่อง ไอ ที วี ใครก็อยากดูเพราะว่าใน All-Star เนี่ยมันคือเอาเทพมาแข่งกันหนึ่งปีเราจะต้องเฝ้ารอดู เอ็น บี เอ All-Star ให้ได้และ เอ็น บี เอ All-Star Game ในปีนั้นเนี่ยตัวเทพๆเยอะมาก alleniverson นำทัพมาเลย วินคาร์เตอร์ เทซี่แมกเกดี้สามตัวเนี้ยกำลัง peak ๆอันโตนิโอเดวิดแอนโทนีเมสันดิเคมเบมูตอมโบเลอเลนสเตฟอนโมโบลีเกนโรบินสันลาเทลสปีเวลเจอรี่สแต็กเฮาส์อัลเลนฮูสตัน ฝั่งตะวันออกเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจแล้วมาดูฝั่งตะวันตกเนี่ยเรียกว่าโหดสัตว์รัสเซียเลยก็ว่าได้ฝั่งตะวันตกนำทัพมาโดย kobebryant เจสันคิด คิดเวบเบอร์ timDuncan KevinGarnett ราชีดวอลเลสไมเคิลฟิลลี่แกรี่เพตันแอนโทนิโอแม็กไดเดวิดโรบินสันวาดี้ดิวาร์คคาวมาโลน คุณจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย All-Star Game เนี่ยตัวมันแน่นมากมันแน่นแบบแน่นปักๆเลยอ่ะมันเลยทำให้ความน่าดูเนี่ยมันยังน่าดูมากๆแล้วก็รูปแบบเกมนะผมจะไม่ spoil ผลการแข่งขันผมอยากให้คุณไปดูด้วยตัวเองรูปแบบเกมยังเล่นกันอย่างจริงจังยังมีการเล่นเกมรุกเล่นเล่นเกมรับมีการป้องกันกันอย่างจริงจังไม่มีการแบบปล่อยให้วิ่งเข้าไป dunk ไม่มีการปล่อยให้ชูตแบบง่ายๆไม่มีอะไรแบบนั้นเลยทุกคนยังเล่นเกมรับเล่นแบบป้องกันกันเหนียวๆไม่ให้ทุกคนเนี่ยได้แต้มง่ายๆมันเลยยังเป็นเกมที่เหมือนสองทีมเนี่ยมีผู้เล่นเก่งๆมาแข่งกันแต่ยังหวังผลการแข่งขันไม่ว่าฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกมีความอยากชนะในเกมนั้น ความน่าดูใน All-Star ปี สองพันหนึ่ง เนี่ยมันมีหลายอย่างมากๆยกตัวอย่างเช่น Point Guard Point Guard ของฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นเจสันคิดกับแกรี่เพตันสองคนนี้เป็นการ์ดเนี้ยบการ์ดครองบอลการ์ดสร้างเกม พอฝั่งตะวันออกเนี่ยเป็น alleniverson กับสเตฟอนโมเบลี่ทั้งสองคนนี้เป็นการ์ดสไตล์หวือหวาโฉบเฉี่ยวทำเกมทำแต้ม เห็นไหมสไตล์การ์ดมันต่างกัน รูปแบบเกมการเล่นมันก็ต่างกันมากๆ มันเลยเป็นเรื่องที่น่าดู รวมถึงวินส์คาร์เตอร์ วินส์คาร์เตอร์ในวันนั้นเนี่ยยังเป็นวินส์คาร์เตอร์ในร่างที่ไม่โดนแบบไม่โดนเสียบขาจนบาดเจ็บอะยังเป็นวินส์คาร์เตอร์ในร่างปีศาจอยู่ ยังเป็นวินส์คาร์เตอร์ที่กระโดดสูงๆ มีพลังกระโดด dunk โหดๆ dunk มันๆ อยู่ดีๆก็ข้ามมาหมุน สามร้อยหกสิบ องศา dunk ผมบอกเลยเลยว่าการดูวินส์คาร์เตอร์ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ รวมถึง kobebryant kobebryant ในวันนั้นเนี่ยยังเป็นหนุ่มคะนอง ยังเป็นเด็กวัยรุ่นมีความคะนอง มีความห้าว การเล่นของ kobebryant เนี่ยมันยังห้าวมันยังสดอยู่ ใครไม่เคยเห็นโคบี้ร่างเบอร์แปดก็ควรจะไปดูนะครับ รวมถึงฝั่งตะวันตก ในตำแหน่ง power forward มีแต่ตัวระดับตำนาน timDuncan KevinGarnett คาร์มาโลน นี่คือ สาม power forward ระดับท็อปหรือว่าระดับต้นๆของ เอ็น บี เอ แต่ได้อยู่ทีมเดียวกัน แล้วก็วิธีการเล่นในสมัยก่อนเนี่ย แบ่งเป็นว่าตัวต่อตัวเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเล่นของเกมวงในเนี่ยยังมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้เห็นการโพสต์ของtimDuncan คุณจะได้เห็นการเล่นวงในดุๆของ KevinGarnett อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ทุกวันนี้คุณแทบจะไม่ได้เห็นแล้ว แต่ถ้าในสมัยก่อนเนี่ยมีให้เห็นอยู่ รวมถึงฝั่งตะวันออก ดิเคมเบ้บูตอมโบ มูตอมโบ นี่คือเจ้าของระดับฉายาแบบไม้ตีแมงวันน่ะ จอมบล็อกอ่ะ และคุณจะได้เห็นว่ามูตอมโบเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมรับและสามารถเปลี่ยนเกมเกมนี้ได้ เขาคอยบล็อกคอยป้องกันที่ห่วง เกมใต้แป้นของออสตาปีนี้เรียกว่าโคตรเดือดเลยก็ว่าได้ รวมถึง alleniverson alleniverson ในวันนั้นยังโฉบเฉี่ยวร่างกายดี เราจะเห็นได้ว่าเราแทบจะไม่ได้เห็นเลยในสมัยนี้ คนที่ตัวเล็กแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิดๆอ่ะ แต่แหวกเข้าไปตะลุยกับคน สอง เมตร เราจะได้เห็นการเล่นของไอเวอร์สันน่ะ ข้ามบอลเข้าไปใส่แบบtimDuncan ข้ามบอลเข้าไปใส่ KevinGarnett โดดเข้าไปวางทับหน้า KevinGarnett การเห็นแบบคนตัวเล็กจิ๋วๆอย่างเงี้ย และเล่นดุดันแบบไอเวอร์สันน่ะ คุณจะไม่ได้เห็นอีกแล้วในสมัยนี้ แต่ถ้าย้อนไปดูคลิปนี้คุณจะได้เห็น รวมถึงเลอเลน เลอเลนที่เรารู้จักเนี่ยเป็นมือสามแต้มชั้นดี คอยยิงสามแต้ม เลบรอนเจมส์ปั้นเกมมา ส่งให้เลอเลนจบที่สามแต้ม คุณจะได้เห็นเลอเลนล่างที่ยังสดอยู่ ยิงสามแต้มก็แม่น พลังกระโดดก็สูง ข้ามวงในก็ได้ ยิงระยะกลางก็ดี อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ รวมถึงสตาร์เกตบีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาเทลสปีเวล ก็โหดมากๆ อาเลนฮูสตัน อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าดูนะครับ รวมถึงสเตฟานโมเบลี่ สเตฟานโมเบลี่เนี่ยเป็นการจ่ายที่แบบว่ามีความเป็น and one สูง มีความเป็น street ball สูงๆ ซึ่ง เอ็น บี เอ สมัยเนี้ยไอความเป็น and one เนี่ยมันหายไปหมดละ ถ้าคุณได้ดูในคลิปนี้คุณจะเห็นสไตล์การเล่นของสเตฟานโบเบลี่เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเขาเก่งมากๆ และลูกหลอกที่เขาหลอกใส่วอดี้ดีวาร์กเนี่ยคือแบบอย่าง peak อะอยากบอกเลย แล้วก็อีกหนึ่งลูกที่เด็กสมัยนั้นเนี่ยต้องเอาไปทำตามนะครับ จังหวะที่เจสันคิดยิงครึ่งสนาม เจสันคิดยิง buzzer beat ครึ่งสนามใน quarter ที่สอง ซึ่งจังหวะนี้ผมบอกเลยนะเมืองไทยทั้งบ้านทั้งเมือง หลังจากเจสันคิดยิงครึ่งสนามลง ทุกสนามจะมีคนมาฝึกยิงครึ่งสนามตามเจสันคิด จะเห็นได้ว่า Impact ในสมัยก่อนเนี่ยมันมีต่อบาสโดยภาพรวมเนี่ยแบบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็รูปเกมของ All Star ปีนี้มันเป็นอะไรที่สนุกมากๆ ยิ่งท้ายเกมความเอาจริงเอาจังสูงมากๆ ไม่มีใครยอมใครเลย เล่นกันเหมือนแบบว่า เอ็น บี เอ Final เลยก็ว่าได้ นี่คือหนึ่งใน All Star ที่ดีที่สุด ไม่แน่ใจว่าคนที่ทันตั้งแต่สมัย ยี่สิบ ปีก่อนยังอยู่ไหม แล้วก็คนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการไปดู All Star ปีนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณมากขนาดไหน นี่คือหนึ่งใน All Star ที่ดีที่สุดนะครับ เป็นปีที่มีสตาร์เยอะมากๆ แล้วก็รูปแบบการเล่นสูสีมากๆ ไม่อยากจะ spoil ผลการแข่งขันเลย อยากให้คุณไปดูด้วยตาตัวเอง หนึ่งใน All Star ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับ All Star เกมปี สองพันหนึ่ง นะครับ วันนี้สมควรแก่เวลา อยากให้ลองไปหาดู นี่คือ All Star ที่ดีที่สุดจริงๆ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ